ช่วยกันแหละ
ค่ะ
ช่วยประเทศกันหน่อย
รัฐบาลจะไปพูดคุยเจรจากับทางสหรัฐอย่างไร
อืมนี่แหละครับ
เพื่อให้ทิศทางมันเบาลงเรื่องของสงครามภาษีนะคะ
ใช่ใช่เราจะคุยกับอดีตประธานผู้แทนการค้าไทย
ค่ะ
ท่านหนึ่งนะ
ค่ะ
ฐานะก็ตอนนั้นก็เทียบเท่ารองนายกแหละ
ค่ะ
รัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับ เป็นอดีตสสหลายสมัยด้วยนะครับแต่วันนี้ไม่สังกัดพรรคไหนแล้ว
ค่ะ
คุณเกียรติสิทธีอมร
ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเกียรติครับ
สวัสดีครับ คุณหมิวคุณสำราญและท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ
ครับก็อย่างที่น้องหมิวเกริ่นไปแล้ว ว่าแรงระเบิดจากทรัมป์เนี่ยนะมันก็แรงแผ่นดินไหวทั่วโลก คุณเกียรติในฐานะได้มีประสบการณ์เรื่องนี้ที่คิดว่า มีอะไรจะแนะนำรัฐบาลด่วนจีเลยคุณเกียรติจะหาทางออกยังไงรับมือยังไง
จริงๆตั้งแต่ครั้งแรกที่เขาขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีแล้วเนี่ย แล้วก็ไปมีมาตรการไปจัดการกับเม็กซิโกแคนาดาและประเทศจีนเนี่ย
ครับ
<coughs> ตั้งแต่ตอนนั้นแล้วเนี่ย ความจริง ทุกประเทศควรเชิงรุกละ
อืม
ถ้าเป็นผมเนี่ยนะครับ ผมจะไปร้องให้ ดับเบิลยู ที โอ มีการประชุมด่วน
อ๋อ
ร้องทำไมคะ
เพราะว่าสิ่งที่เขาทำทั้งหมดมันผิดกับ กติกาขององค์การการค้าโลกที่เราร่วมกันตั้งฮะ
อืม
ผิดยังไงคะ
อเมริกาก็มีส่วนร่วมในการตั้ง ดับเบิลยู ที โอ ฮะ
ค่ะ
ครับ
ประเทศไทยก็มีส่วนร่วมครับ ดังนั้นสิ่งที่ทำอยู่ดีๆทำตามอำเภอใจละ
อ๋อ
อ๋อ
แสดงว่าสิ่งที่รัฐบาลของสหรัฐเองในอดีตโดยประธานาธิบดีคนอื่น ดำเนินการมาทั้งหมดไม่สนใจแล้ว
อืม
เอ๊ะมันเป็นไปได้ยังไงครับ
เอ๊ะถ้าเราไปร้องอยู่ไปร้อง
เห็นไหมฮะ
ดับเบิลยู ที โอ นี่ อเมริกาทรัมป์จะไม่ยิ่งเอาหนักเหรอฮะคุณเกียรติ
ครับ ก็ลองดูสิฮะ
<laughs> เออ
ก็ลองดูสิครับอย่างต่ำที่สุดเราต้องมีพวกครับ
เอาต้องหาพวกก่อน
ลบกับยักษ์นี่ลบคนเดียวได้ไหมครับ
ก็ยากค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องมัดรวมกัน ต้องหาเพื่อนเนาะ
ต้องมัดรวมกัน
ค่ะ
อืม
นะนั่นข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองเนี่ย ระหว่างอาเซียนกันเองเนี่ยได้รับผลกระทบทุกคนนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเรานั่งเฉยๆเรามีอาเซียนไว้ทำอะไรครับ
อ๋อต้องจับมือกับอาเซียน
อ๋อต้องแพ็กกันในอาเซียน
ใช่ฮะพูดกันด้วยเสียงที่มีน้ำหนักไม่ดีเหรอครับ
อันนี้ อันนี้ตรงอาจารย์ปิติศรีแสงนามแนะนำเลยนะน้องหมิว
อืม
อาจารย์ปิติแนะนำอย่างนี้อาเซียนต้องจับมือกัน
ครับ
ค่ะ
แล้วยังไงต่อ
คือจับมือกันเนี่ยไม่ใช่จับมือกันหน่อมแนมนะ
โอเค
มันเรื่องนี้มันซีเรียสแล้วฮะ
<laughs> ครับ
นะฮะ ทีนี้มันต้องกลับมาดูเหมือนกันว่าเอ๊ะไอ้ที่เขาทำเนี่ยจริงๆแล้วมันส่งผลกระทบกับใครบ้าง
ครับ
นะฮะประการแรกเลยนะครับการขึ้นภาษีของประเทศตัวเองเนี่ย ภาษีนำเข้าเนี่ย คนอเมริกันเนี่ยนะครับ ได้รับผลกระทบเต็มๆ นะครับขอข้าวของที่เข้าไปในประเทศแพงขึ้นทันที
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ไม่จำเป็นต้องตอบโต้เลยนะครับ
อืม
เขาทำสิ่งเหล่านี้คนอเมริกันเองเนี่ยไม่สามารถจะยืนระยะยอมรับได้ฟังดูแรกๆ ตอนที่ตัวเองไม่ได้รับผลกระทบก็คงจะพอ ชอบเหมือนกันเอ๊ะคนนี้นักสู้นะ
อืม
แต่พอตัวเองต้องซื้อของแพงทุกวันทุกวันทุกวันรายได้เท่าเดิมเนี่ย
ครับ
มันอยู่ไม่ได้ครับ
อ๋อ
แต่ทรัมป์เขาก็บอกนะคะว่ามันเจ็บแต่มันจะจบนะ
ทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคอยู่ไม่ได้ฮะ
เมื่อกี้น้องเหมียวว่าไงนะ
ทรัมป์เขาบอกว่าเขารู้ค่ะว่าคนอเมริกันจะต้องใช้ของแพงขึ้นแต่มันเจ็บแล้วมันจะจบนะคะคุณเกียรติ
อ๋อ
ก็ทรัมป์ต้องพูดอย่างนั้นฮะ
ครับ
เพราะเขาเขาเขาเดินถนนเส้นนั้นละ
ค่ะ
อืม
นะฮะ แต่เชื่อสิครับประชาชนโดยเฉพาะคนที่มีรายได้น้อยเนี่ยไม่มีทางเอาเลยนะฮะไม่มีทางอยู่ได้เลยนะครับ
ครับ
เราไม่จำเป็นต้องตอบโต้อะไรเลยฮะนั่งเฉยๆแต่เราบอกว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันผิดกับกติกาที่เราเคยตกลงกันไว้
อืมอืม เมื่อวานรัฐมนตรีคลัง
นี่ในเบื้องต้นนะครับ
ครับ
แต่ผู้ประกอบการของเราเองได้รับผลกระทบไหมได้รับครับ
ได้รับอ่า
ผมได้รับโทรศัพท์จากคนที่อยู่ในรายการ ที่ส่งสินค้าไปสหรัฐแล้วโดนขึ้นภาษี นะฮะเขาบอกไม่รู้จะทำยังไง
ครับ
ตรงนี้ฮะ รัฐบาลต้องทำสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือว่า
อืม
ต้องไปเจรจากับสหรัฐว่าอยู่ดีๆคุณอยู่ในลิสต์เหล่านี้มาจากไหน ให้เขาชี้แจงครับ
อืม
เขาเองต้องเป็นคนชี้แจงว่าคุณอยู่ดีๆมาบอกรายการเหล่านี้มันอยู่ในลิสต์เพราะอะไร แล้วมันผิดกติกาตรงไหนต้องให้เขาชี้แจง
ค่ะ
อ๋อครับ
นะครับ อันที่สอง ต้องช่วยกลุ่มผู้ประกอบการเหล่านี้หาตลาด อื่นตลาดใหม่
อืม
ทันที
ทันที
นะครับไม่ใช่นั่งเฉยๆเพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้ถามผมว่า หลายคนนะฮะชอบบ่นถ้าพูดกันในกระทรวงเนี่ยก็บอกว่าโอ้ตลาดใหม่มันใช้เวลานะหายากนะ
ครับ
ผมก็จะบอกเลยครับประสบการณ์ผมเนี่ยผมพาคณะผู้ประกอบการบินไปลาตินอเมริกาเนี่ย
อืม
เชื่อไหมครับได้ออเดอร์กลับบ้านเลยครับ
อ๋อฮะ
ได้คำสั่งซื้อกลับบ้านเลยครับ
ก็เห็นคุณพิชัยพาณิชย์ก็บินอยู่บ่อยนะคุณเกียรติ
ผมก็ไม่รู้เขาบินไปไหนฮะก็ไม่เห็นประกาศนี่ครับว่ามันเป็นการจับคู่ธุรกิจไหม มันเป็นการ
อ๋อ
คุณนลินีก็เพิ่งไปสหรัฐมาฮะ
อ๋อครับ
หลังจากที่ทรัมป์ก่อนที่ประกาศแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แต่ไม่เคยมีแถลงออกมาเลยครับว่า
อืม
ได้อะไรมาฮะ
ครับอ๋อ
เอ๊ะแต่ว่าถ้าเรา
ตลาดใหม่ก็
นึกออกไหมฮะ
หาตลาดใหม่ในจังหวะที่หลายประเทศก็โดนกีดกันด้านภาษีแบบนี้เนี่ยมันก็เหมือนไปออกันเป็นคอขวดไหมคุณเกียรติคะ
เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย ครับ ไม่ครับเพราะเราผลิตไม่เหมือนกันฮะ
อ๋ออืมอืม
อืม
เชื่อไหมครับผมผมผมไปปานามา ไม่มีใครเคยคิดว่าจะมีออเดอร์จากปานามาใช่ไหมครับ
ครับครับ
ตอนนั้นได้รับออเดอร์ประกอบ คอมพิวเตอร์พกพา
อืม
ล้านเครื่องฮะ
ครับ
เป็นเงินเท่าไหร่ดี
อืมอืมอืม
เห็นไหมฮะ
ครับ
มันมียังมีช่องว่างของตลาดอยู่เยอะแยะครับ ที่บราซิล ตัดชิ้นส่วนยานยนต์เนี่ยได้ทันทีเลยนะครับ
ครับ
ได้ออเดอร์ทันทีสหรัฐตอนนั้นเข้าไปที่สหรัฐบอกว่าโอ๊ยนี่ตลาดเก่า
อืม
แต่ก็ได้ออเดอร์ครับ
เอาว่าตลาดใหม่หาได้แน่นอนหาได้แน่นอน
ผมพาสิ่ง ได้แน่นอนฮะแล้วก็สิ่งทอเนี่ยแต่ต้องทำให้เป็นนะเลือกคนที่ใช่นะ
ครับ อ๋อเลือกคนที่ใช่
ค่ะ
นะฮะ
ครับ
เพราะว่าอย่างอย่างเม็กซิโกเนี่ยผมเคยไปเคยเคยมีทีมส่งไปเนี่ยเขาบอกพาสิ่งทอไปสิ่งทอบอกไม่ยอมไปนะครับผมไม่รู้จะสู้จีนยังไงราคาไม่เท่า
อืม
หารู้ไหมว่า เม็กซิโกมีนโยบายซื้อหลากหลายประเทศครับเขาไม่ซื้อแห่งเดียว
อืม
ไปก็ขายได้เลยเหมือนกันฮะ
ครับ คุณเกียรติครับเรียนถามนิดหนึ่ง
แต่มันต้องทำการบ้านหนัก
ต้องทำการบ้านเรียนถามนิดหนึ่งมาตรการอย่างที่ท่านพิชัยคลังให้สัมภาษณ์เมื่อวานก็บอกว่ามาตรการหนึ่งที่เราจะใช้น้องหมิวก็คือว่าเราก็เพิ่มการนำเข้าสินค้าอเมริกาหน่อย
ฮะ
ค่ะ
เพื่อลดความได้ดุล
ค่ะ
จะตอบโจทย์ได้ไหมอเมริกาจะเห็นใจเราไหมมาตรการนี้นี่
ไม่มีทางเลยครับคือหลักคิดนะ
อ่า
ถ้าบอกว่าผมค้ากับทุกประเทศผมต้องได้ดุลกับทุกประเทศเนี่ยนะครับ
อ่า
อาจารย์ของสหรัฐเองก็ไม่เคยสอนวิธีนี้นะฮะอาจารย์เศรษฐศาสตร์
ไม่คุณคุณพิชัยบอกว่าเราจะลดการได้ดุล จากอเมริกาเนี่ย
ก็ใช่ไงฮะ
อ๋อ
เพราะว่าอเมริกาบอกว่าคุณน่ะเกินดุลกับฉัน
ฮะ
นะ ฉันไม่เอา
ครับ
ต้องมีมาตรการมาก็คือขึ้นภาษี นะฮะ
อืม
แต่เนี่ยมันมันหลอกเด็กพอได้นะ <laughs> คุณสำราญ
เลยฮะเลย
ค่ะ
นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกเนี่ยเวลาเราค้าเนี่ยเราอยากให้ประเทศเกินดุลใช่ จะได้มีเงินเหลือ
ค่ะ
นะครับแต่เราไม่ได้บอกว่าทุกประเทศที่เราค้าด้วยต้องเกินดุลมันไม่ใช่ฮะ มันไม่มีทางเป็นไปได้ในชีวิตจริง
ครับ ทีนี้เอาคุณเกียรติเอาเวลาจำกัดแล้วทีนี้นี่คือสังคมอยากเห็นตอนนี้อยากเห็นพี่ชัยยกกำลังสองคือทั้งพาณิชย์ทั้งคลังเนี่ยนะจับมือร่วมกัน
ถูกไหมฮะ ฮะ
นายกอยู่ตรงกลางแล้วแถลงมาตรการแต่กลายเป็นว่าตอนนี้เรามีปลัดกระทรวงพาณิชย์
ครับ
รับงานเจรจากับอเมริกาเป็นหลัก
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่น่ารันทดไหมคุณเกียรติส่ง
มาถูกทางไหมคะ?
ถูกทางไหมแบบนี้นี่
มันมันมันติดอยู่แล้วครับเราไปคุยกับคนที่เขาเล่นงานเราเนี่ยต้องคุยไหมต้องคุยฮะแต่ต้องคุยในระดับที่เหมาะสม
ที่เหมาะสมนะ
ในจังหวะที่เหมาะสม
ในจังหวะที่เหมาะสมด้วย
นะครับ แต่เราเองในเรื่องนี้ในเมื่อเขาทำผิดกฎ ดับเบิลยู ที โอ ชัดเจนมาก นะครับ
อืม
ผมยังผมยังยืนยันนะครับเราต้องขอให้มีการประชุมด่วน
เหรอ
ที่ ดับเบิลยู ที โอ เพื่อหาพวก
ค่ะ
หาพวก
และมันเป็นโอกาสที่จะได้พวกมาร่วมกันในการดำเนินการกับสหรัฐในเรื่องนี้
โอเคนี่ นี่แนวทางของคุณเกียรติสิทธีอมรนะครับ อดีตประธานผู้แทนการค้าไทยยืนยันแนวทางนี้นะคุณเกียรตินะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เอาละ
และต้องช่วยช่วยดูแลคนที่ได้รับผลกระทบทันที
ทันทีนะครับอืม
อืม
ทันทีครับ
ทันที
เรียกประชุมสิครับ
เออเออนะ
แล้วทำไมไม่ประชุมกับกกรล่ะครับ
นั่นสิ
อ่ะ คณะกรรมการร่วมสาม
โอเคครับคุณเกียรติครับ
มันเป็นเรื่องที่กระทบภาคเอกชนนะไม่ใช่เรื่องรัฐบาลคนเดียวที่ชอบ
สถาบัน
ต้องไปประชุมกลอเลยตอนนี้นาทีนี้ประชุมด่วนจีเลย
ทำงานคนเดียว ใช่ครับ
เอาละครับคุณเกียรติ
แล้วไอ้ภาคกกรเขาก็แถลงมาแล้วว่าควรจะต้องทำอะไรยังไงทำไมไม่ไปคุยกับเขาครับ
ครับครับครับ เอาตามนี้ก่อนคุณเกียรติกราบขอบพระคุณวันนี้ครับคุณเกียรติครับ
ครับผม
ขอบพระคุณนะคะ
ครับยินดีครับ
คุณเกียรติสิทธีอมรค่ะ อดีตประธานผู้แทนการค้าไทย
ก็เป็นข้อแนะนำที่น่าคิดเหมือนกันนะ
อย่าสู้คนเดียวค่ะ
อย่าสู้คนเดียวต้องจับมือกันสู้
ค่ะ
นะ
แล้วก็ต้องหาทางออกหาตลาดใหม่ให้กับผู้ประกอบการด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามปมร้อน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ